สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับไอ้มิตซูนะครับไททันนะครับวันนี้จะทำช่วงล่างนะครับ ก็คือรถคันนี้นะครับ วิ่งประมาณ 80 ถึง 70 นะครับ คือพวงมาลัยสั่นมากนะครับ ก็คือนะครับผมถอดล้อแล้วก็เช็คดูนะครับเนี่ยครับเจอเจ้าตัวนี้นะครับ ลูกหมากคันชักนะครับ นี่ครับพอมันหลวมแบบนี้วิ่งล้อมันส่ายนะครับนี่ครับ นี่ครับ โฟกัสนะครับเนื้อ ครับแล้วก็เจอนะครับ คือต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับลูกหมากคันชักคู่หนึ่งนะครับสองข้างนะครับ เป็นคู่หนึ่งนะครับ ก็ไม้ตีกลอนหรือลูกหมากเหล็กนะครับ แล้วก็นี้ครับ ยางกันฝุ่นเหล็กขาดนะครับ ก็คือตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ ก็คือเหล็กรั่วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าลูกค้ายัง ช่วงนี้ก็ตังหายากนะครับ ก็คือต้อง ใช้ไปก่อนนะครับ ก็มี3ตัวนี้นะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับ พอเปลี่ยน3ตัวนี้เสร็จแล้วก็ ไปตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์ก็300-400นะครับ ตามร้านยางนะครับ ถ้าเราตั้งตลับเมตรเองก็ใช้ได้ครับ แต่ว่า มันไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับข้างนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ ข้างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับรั่วแล้วนะ เนี่ยครับมาดูครับที่เราถอดออกครับ นี่ครับ อันนี้คือนะครับ เราซื้อแยกนะครับ นี่ครับนี่1ตัวนะครับ นี่คือลูกหมากคันชักตัวนอกนะครับ นี่คือไม้ตีกลองนะครับเนี่ยครับตรงนี้มันสึกนะครับ นะครับข้างในนี่มันเป็นบูทนะครับเป็นลูกกลมๆนะครับ พอใช้ไปนานเนี่ยดูครับดินเพราะยางมันขาดเนี่ยครับดินเต็มนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเนี่ยมียางกันฝุ่นนี่นะครับ เนี่ย มันมีหลายสาเหตุนะครับ ก็คือ เวลาวิ่งแล้วสั่นนะคือหนึ่งก็คือมีเนี่ยครับชุดลูกหมากชุดนี้นะครับ แล้วก็ บางทีก็ยางบวมก็สั่นนะครับ ต้องดูหลายสาเหตุหรือว่าที่เปลี่ยนแม็กใหม่ไม่ได้ถ่วงล้ออะไรก็สั่นนะครับ แล้วก็ช่วงหลังก็มีนี่ครับแหนบหักครับ เป็นแหนบนี้หัก1แผ่นครับ ก็คือรถคันนี้เป็นรถโหลดนะครับ แต่ว่า รถโหลดแต่ว่าก็ใช้งานด้วยนะครับ ก็คือ เนี่ยใส่กล่องโหลดนะครับ คือแหนบมันอ้าเกินไปนะครับมันเลยหักนะครับ เพราะว่าเราใส่กล่องโหลดมันนะครับ รถคันนี้ก็ทุก กระเบื้องบ้างทุกอะไรบ้างนะครับ ทุกหินแกรนิตบ้างอะไรบ้างหลายอย่างครับ นี่ครับ ข้างล่างก็มีท่อ1ใบนะครับคันนี้ มีท่อหน้าเพลา1ใบนะครับ เนี่ยครับสำหรับใครที่ขับมิตซูครับดูครับช่วงล่างของมิตซูนะครับ เนี่ยมีน้ำมันรั่วด้วยนะครับนี่ เราจะดูให้ลูกค้านะครับ ข้างบนก็ไม่มีอะไรมากครับมีเทอร์โบ1ลูกนะครับพร้อม remap กล่องนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ขับมิตซูนะครับ เวลาพวงมาลัยสั่นนะครับให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ นี่เวลาขึ้นโยกล้อตัวนี้มันจะรู้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นความรู้นะครับโอเค